เท่านั้นใช่ไหมครับ
ครับ แล้วมวยก็พอชกเสร็จปั๊บได้เงินมาก็ไปโดนนักร้องแล้วตลกก็ไปหลอกนักร้องอีกที
อ่าและตอนนี้นะครับหลวงตานะครับได้นะครับมอบเงินนะครับอัดฉีดหรือว่าเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักมวยทั้งสองฝ่าย
ให้ลำน้ำมูลกับฟ้าลั่นน้อยฝั่งละหมื่นนับก่อนนะ
ป่าลั่นน้อย
ป่าลั่นน้อยเอ้ยเอ้ยหยอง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 โอ้ยสี่แม่มึงเอ้ย
แค่นี้ก็เอาเนาะ
ไอ้นี่
เออ
ต่อยมวยหมาไม่แดกก็เลยมาเล่นมุกโชว์หน่อย
ครับ อ่าลำน้ำมูลป่าลั่นน้อย
อ่านะครับพี่หยองมอบให้กับลำน้ำมูลนะครับ
อ่าคนละหนึ่งหมื่นใช่ไหมครับนับก่อนนะฮะเผื่อหยองอมครับ
ไม่อมหรอกแต่นี่ชอบยัดไส้ชอบดึงไส้ฮะ นิสัยไม่ค่อยดี
ทำไมรู้
รู้ก็ดึงมาด้วยกัน อ่านะครับ
อันนี้ชกกี่ยกครับเนี่ย
หนึ่งยก
โอ้หนึ่งยก
สามนาที
ครับผม
ถือว่าเป็นการชกโชว์แต่เอาจริงนะฮะ
ครับ
เอาละครับ
เอาละครับป่าลั่นน้อยฝ่ายแดงลำน้ำมูลฝ่ายน้ำเงิน
อ่าแหมมีการ มีการนะครับพอ
อ่า
เขี่ยขากันไปก่อนอ่าเป็นชกแบบกระชับมิตรนะฮะ
โอ้โห ครับโอ้โห
แต่ก็เอาจริง
ลำน้ำมูลลำน้ำมูลลำน้ำมูลยังเก่าโอ้โหป่าลั่นน้อยโอ้โหตัวใหญ่กว่านะฮะโอ้ขอโทษขอโพยกัน แชมป์ทั้งคู่นะครับ
ขวาแลกกับซ้ายนะครับ โอ้โหได้ขยับ
โอ้โหลำน้ำมูลเอ่ออ่าฮะเอ่อต่างคนต่างออมนะฮะชกโชว์นะครับโอ้โห ครับ
โอ้นี่หลอกเตะนะฮะหลอกเตะ
ตอนนี้ปล่อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขอขอสี่สิบครับขอสี่สิบ
ขอสี่สิบ
ขอร้อยขอร้อย
ป่าเทพพงษ์
ขอร้อยแล้วจะซื้อบุหรี่
อ๋อไม่ได้ชกเต็มร้อยเหรอ อ่า
หาดูยากสมัยก่อนเนี่ยไม่ค่อยได้ดูอย่างนี้ที่จะมาชกกันสดๆให้เราดูเนี่ยเป็นมวยเงินแสน
อ่า ครับ
อ้าว
โอ้โห
ถ้ารู้ว่าช่องนี้กูดูคลิปวิดีโอเก่าดีกว่า
ชกแบบไม่ดูเดือดใช่ไหม
เขาชกโชว์พี่เส
เหรอ ป่าเทพโพงามบอกต่อให้สองเลยนะครับ ป่าเทพโพงาม
โอ้โหนี่หลังติดเชือกโอ้โหต้อนเข้ามุมครับแต่
เออ โอ้โห
ต้อนเข้ามุมต้อนเข้ามุมต้อนเข้ามุมนะครับอ้าวเกี่ยวเข้าโอ้โห
อ๋อ ลำน้ำมูลนี่ขุนเข่าอวตารนะครับ
ขุนเข่าเวตาล
อ๋อภาคผิดขออภัย
อย่าไปฟังมากพี่หยองแม่งก็ไม่รู้หรอก
มากระซิบมุ้งยิงมุ้งยิงขุนเข่าอเวตาร ครับลำน้ำมูลนะครับฝ่ายน้ำเงิน
สมัยก่อนนี่ชกกับมวยดังๆมาเยอะมาก
ครับ ป่าลั่นน้อยฝ่ายแดงนี่ไม่น้อยนะตัวเบลเลอร์เลยนะครับ
อาจจะแบกน้ำหนักกันนิดหน่อย
ครับ เออทักทายทักทาย โอ้โห
มวยคู่นี้มีกติกาห้ามหายใจทางปากนะฮะ
อ่าแล้วก็ตายพอดี
โอ้โหนะครับติดเชือก
โอ้โห อ่า
ต่อยกันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย
อ่า จบโชว์นะแชมป์ทั้งคู่
แต่ชั้นเชิงมวยนี่ยังใช้ได้อยู่นะฮะ
สูสียังดีทั้งคู่ครับ
อ่า
อ่า โอ้โหทั้งเข่าทั้งหมัดนะ
หาดูหาดูยากนะฮะมวยต่อยไปด้วยคุยกันไปด้วยเนี่ย
ครับ
ไม่ค่อยมีให้เห็นนะฮะ
เขาไม่ได้คุยเขาบอกอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
อ๋อ
เออ เออ
เฮ้ยเฮ้ยพอเลยให้กูให้กูต่อยก่อนแล้วมึงค่อยแทงเข่า
เออนี่เขาคุยกันแล้วเราคุยกัน
เราคุยอ่านปากอ่านปากเอา
อ่านะครับ ทั้งคู่ก็อายุเยอะแล้วนะครับ
โอ้โหโดดเข่าลอยเข้าไปเป็นไงโอ้โห เข่าแทงเข่านี่ครับโอ้โหนี่ป่าลั่นน้อยแทงเข่าในเข้าไป
เอาหมดยก
ยกครับ
โอ้ย
ปรบมือให้กับนักมวยทั้งสองฝ่ายนะครับเป็นการชกนะครับ ให้เราดูว่าศิลปะแม่ไม้มวยไทยเป็นยังไง
ครับ
ไม่เน้นผลแพ้ชนะ
ใช่
ป่าเทพพงงามบอกต่อให้สองเลย
นี่ก็ขยันท้าให้แกนี่นั่งดมยาดมไม่หายอยู่เลย
ให้สามดีกว่ากรรมการด้วย
โอ้โหผมไม่เอา